ในคลิปนี้ผมจะลงดันด้วยการใช้หอก Trident จะเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะลองลงดันด้วยการใช้ Trident นะครับผมซึ่ง Trident นี่เอามาจากโลกหนึ่งนะฮะอันนี้นะนี่ไง Trident อันนี้เนี่ยหาได้จากโลกหนึ่งนะครับผมแต่ที่หาได้จากโลก2อันนั้นคือ Dragon Trident นะครับผมอยู่ไหนวะนี่นะผมซึ่ง คนละอันกันนะคือ Trident ที่ผมเอามานี่คือมาจากโลกหนึ่ง ที่มัน drop จากไอ้บอสไอ้ที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะไอ้เมืองใต้น้ำอ่ะเอาเป็นว่า skill มันเนี่ย skill Z ของมันเนี่ย มันจะเป็นการดึงนะครับผม เนี่ยคือผมก็ไม่ได้ใช้มาค่อนข้างที่จะนานนะครับ skill Z ก็แค่ดึงนะครับผมนี่เห็นปะก็แค่ดึงนะครับผมส่วน skill X เนี่ย คือเหมือนการเป็นการแบบผลักเหรอหรือว่ายังไงเอ่ยขอลองใหม่แป๊บนึงนะ skill Z แล้วก็ X อ๋อน่าจะประมาณนี้เลยนะผม ส่วน ตีธรรมดาเนี่ยมันก็ ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ส่วนเรื่อง damage แบบตีธรรมดาเนี่ยแรงเปล่าผมก็ไม่รู้นะทำไมผมไม่ลองทีเดียวเลยวะเนี่ย มา ก็1,800นะโอเค เรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับผมมาเอาไลท์เลยนะครับผม Random Fruit ซื้อมาได้ผลทรายนะผมซึ่งผลทรายผมมีในคลังอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเราก็จะใช้ผลทรายเนี่ยนะฮะไปแลกดันนะครับผมไปแลกชิปดันนั่นเองนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยผมลงแต่ดันไฟนะผมฉะนั้นในคลิปนี้ผมขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะฮะ ซึ่งผมจะลงอีกดันหนึ่งนะครับผมที่เขาบอกว่าง่ายนะครับผมก็คือดันมืดมันจะง่ายนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้ผลมืดเพราะว่าผมใช้ผลมืดแล้วผมตายอย่างไอคลิปนั้นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขึ้นตัวไอไว้ให้แล้วกันนะฮะโอเคช่างมันผมกดเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราเข้าสู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกาะแรกก็ยังไม่มีอะไรนะผม ตอนนี้เราถึงเกาะ2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ดาบนี้ก็ถือว่าเป็นดาบที่ใช้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะเอาเป็นว่าผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่ก็เล่นคลิปไปเลยแล้วกัน จบเกาะ2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ต้องบอกกันเลยนะครับผมว่าเผ่าเนี่ยคือผมก็ยังไม่เปิดนะฮะคือเอาไปเปิดช่วงบอสยังดีสักกว่าแต่ว่า คือผมเปิดพระแล้วผมก็แบบยืนฟันแล้วอ่ะ มันไม่ต้องเปิดนะฮะก็คือไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม จบเกาะ3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะเพราะว่ามอนเนี่ยคือมันใช้ skill ได้นะผมมันใช้ skill แบบ skill เนี่ย skill เนี้ย แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ skill แบบดูดนะฮะ ซึ่ง ผลมืดเนี่ยมันดูดพระไม่ได้นะผมไม่ใช่มันดูดไม่ได้นะแต่คือดูนะผมคือมันดูดแต่มันดูดผมไม่ได้เพราะว่า hitbox ของผลพระเนี่ยมันอยู่ประมาณ ตรงกลางนะฮะตรงกลางนะครับผมนอกจากว่ามันจะกดผมลงพื้นแล้วก็ไปดูดจุบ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 จวบกันนะฮะเนี่ยผมเห็นไหมมันตะเกียบมันดูดนะผมแต่ว่ามันดูดแต่ผมขยับตัวได้ นะครับมันก็เลยเป็นอีกดันหนึ่งที่เขาบอกว่ามันง่ายนะฮะมันง่ายถ้าแบบเอามาลงฟาร์ม fragment เล่นๆนะครับผม ถึงเกาะบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งถือว่ารวดเร็วนะ คือเวลาผมเนี่ยเหลืออีก7นาทีถือว่าเร็วนะครับผมกับการที่แบบ มาถึงเกาะบอสได้เนี่ย นะฮะโอเคตอนนี้บอสก็ยังไม่เกิดลูกกระจอกแม่งก็อยู่ด้านบนหมดเลยนะฮะ มาแล้วก็ตีลูกกระจอกก่อนแล้วกันนะครับนี่นะผมไม่เห็นชัดๆเลยนะผมว่ามันดูดผมไม่เข้านะนี่คือผมยังขยับตัวได้นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะผมว่า hitbox เนี่ย มันอยู่ประมาณกลางๆนี่แหละคือผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันอยู่ประมาณไหนมันอยู่กลางๆเนี่ยแต่มันไม่ได้อยู่ล่างสุดนะ มันก็เลยดูด แล้วแบบคือดูดแต่ผมก็ยังขยับตัวได้นะฮะมันเลยทำให้ง่ายต่อการมาลงดันนี้นะครับผมคือมันไม่ได้มี skill แบบน่ารำคาญเยอะเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้บอสน่าจะใกล้ตายแล้วนะครับผมทุกคน ซึ่งก็ใกล้ไหมก็ไม่เชิงว่ามันใกล้นะแต่ว่าตอนนี้ลูกกระจอกเหมือนจะ ไม่มีแล้วหรือเปล่า โอเคเหมือนตอนนี้จะไม่มีลูกกระจอกแล้วนะครับผมเหลือแค่ตัวบอสกับตัวผมเท่านั้นนะฮะ โอเคยังไงตอนนี้บอสก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผม อีกนิดเดียวก็คือตายแล้วนะฮะมาโอเคเรียบร้อยตายนะผม จบดันเป็นที่เรียบร้อยด้วยเหลือเวลาอยู่5นาที20นะครับถือว่าเร็วไหม ส่วนตัวผมมองว่าก็เร็วในระดับหนึ่งเลยตะกี้เนี่ยผมลงไปแค่ผล ดันผลมืดนะครับต่อมาเนี่ยผมจะลงกับดันไฟดูนะครับผมซึ่งตะกี้เนี่ยผมเหลือเวลาอยู่5นาที20นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลงกับดันไฟด้วยว่าผมจะใช้เวลามากกว่าหรือน้อยกว่า ไปกันเลยแล้วกันโอเคตอนนี้เข้าสู่ดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มอนก็เกิดแล้วนะฮะซึ่งการเทียบเวลาของผมเนี่ยจะบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันก็แล้วแต่คนด้วยนะผมว่าจะลงเร็วลงช้าลงยังไงก็แล้วแต่นะฮะ จะลงอีท่าไหนก็แล้วแต่นะครับผม ซึ่งผมก็แบบ ส่วนตัวผมคิดว่าดันไฟน่าจะใช้เวลานานกว่านะฮะเพราะว่ามันจะมีมอนที่แบบมันใช้ skill แบบน่ารำคาญอะแต่ก็ไม่แน่นะผมฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่านะฮะ มาจบเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่ง ก็นั่นแหละคือมันลงดันไฟบ่อยแล้วมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงเกาะบอสเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเกาะบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง ดูจากเวลาเนี่ยถ้าที่ผมจำได้เหมือนว่าตอนลงดันผลมืดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะฮะ แต่จริงๆสำหรับผมก็ถือว่าเร็วอยู่นะ7นาทีเนี่ยมาบอสเกิดละเหมือนเดิมครับผม ฟาดบอสก่อนนะครับ โอเคทุกคนก็ถือว่าเวลาใช้เฮ้ยมัน5นาที20พอๆกันเลยวะก็แล้วแต่ว่าอยากจะลงแบบไหนละกันนะฮะว่าอยากจะลงดันนี้หรืออยากจะลงดันนู้นก็แล้วแต่ละกันว่าอยากจะลงดันอะไรนะฮะสำหรับใครที่แบบอยากจะฟาร์ม fragment นะฮะซึ่งส่วนตัวผมก็ ไม่ค่อยได้ฟาร์มอะถ้าไม่ได้ทำคลิปอะเอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ